สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านแล้วก็ผู้นำทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมนะครับ หลังจากที่เรา มีข้อกังวลว่า เฮ้ยถ้าเรา ไปเปิดบัญชีใหม่ในเครื่องใหม่เนี่ยโดยการที่เรา กู้บัญชีเดิมมาใช้เนี่ย ตัว Tron ของเราหรือว่า TRX ของเราเนี่ยมันจะหายไหม ในกรณีที่เรา มีหลาย Account เราเปิดหลาย Account ไว้นะครับคลิปนี้ผมจะ มาทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้ามายังกระเป๋าของผมก่อน นะครับ ตัว TRX ของผมนะครับ ตัว TRX นะตอนนี้ตัว Main Account ของผมเนี่ยผมเติมไว้1 ทรอนนะครับ บัญชีที่2ผมก็เติมไว้1ทรอน บัญชีที่3ผมก็เติมไว้1ทรอน บัญชีที่4ก็จะเติมไว้1ทรอน นะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับตัวลิงก์เกมนะครับ ตัวลิงก์เกม นะครับ ตอนนี้ลิงก์เกมนะครับก็โชว์นะครับ ก็โชว์อยู่ที่3บัญชีนะครับ3บัญชี เพราะว่าอันแรกเป็นบัญชีที่2นะครับอันที่2เป็นบัญชีที่3อันที่3เป็นบัญชีที่4โอเคนะครับ แต่ละบัญชี มีอยู่1ตรอนอยู่แล้ว ทีนี้ผมจะทำการนะครับ ลบแอปพลิเคชันนี้ออก นะครับแต่ก็สมาชิกอย่าลืมนะครับว่าเวลาที่เราจะกู้ ตัวบัญชีตัว Klever นะครับกู้บัญชีเดิมขึ้นมาเราก็ต้องมีนะครับ12วลี ที่เราได้ทำการ เก็บข้อมูลไว้ ทีนี้ผมก็จะ ออกไป อย่างหน้าหลัก เดี๋ยวผม จะลบตัวแอปพลิเคชันนี้ออกนะครับ ผมจะทำการถอนการติดตั้งออกนะครับบัญชีนี้ ถอนการติดตั้งเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมอันนี้สมมติว่าผมไปใช้เครื่องใหม่แล้ว นะครับ ผมไปใช้เครื่องใหม่แล้ว ผมก็จะกดติดตั้งนะครับ ติดตั้งเหมือนเดิม เมื่อนะครับระบบติดตั้งเรียบร้อยเสร็จเราก็กดนะครับคำว่าเปิดนะครับ กดคำว่าเปิดนะครับ ขั้นตอนนะครับขั้นตอนก็จะเหมือนการที่เราติดตั้งใหม่ๆเลยนะครับ เราก็มาเปิดตรงนี้ นะครับมาทางด้านขวาเหมือนเดิม กดมาทางด้านขวาแล้วก็กด continue หลังจากนั้นนะครับเราเรียกนะครับ ตัว Restore Wallet ขึ้นมา ตรงด้านล่างนี้นะครับ ตรงด้านล่างนี้ ด้านบนเราจะไม่กดนะครับ เพราะเราจะเรียกคืนตัวกระเป๋าเดิมกลับมาใช้ หลังจากนั้นเรากด รหัสพิน ของเราเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมาเนี่ยตรงหน้านี้นะครับเขาจะให้เราใส่12ชีตหรือว่า12วลีของเราเข้าไป เราก็ไปดูข้อมูลของเราที่เราบันทึกไว้นะครับเราก็กรอกเข้าไปเลยนะครับ ตามที่เราจดไว้หรือว่าบันทึกไว้นะครับ หลังจากนะครับหลังจากที่เรากดเสร็จตรงนี้มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ Restore นะครับ เราก็กด ตรงนี้เลยนะครับ กดตรงนี้เลยนะครับ กดปุ๊บนะครับเราก็กดคำว่าโอเคนะครับ เรากดโอเคอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวนะครับผมเช็คก่อนว่ามันมีศัพท์คำไหนที่ผิดหรือเปล่า ตรงนี้คือ ตรงนี้มันผิดนะครับมันก็เลยไม่ผ่าน นะครับเมื่อครบแล้วเราก็นะครับกด คำว่าโอเคนะครับ ตรงนี้ผมก็จะข้ามไปก่อนนะครับเรื่องของสแกนผมก็สคิปไปก่อนนะครับ กดด้านล่าง โอเคครับ กระเป๋านะครับก็จะมาแล้ว ทีนี้เรามาเลื่อนดูนะครับ เห็นไหมครับ1ตรอนตรงนี้1ตรอนมาแล้วนะครับ ไม่หายนะครับ1ตอนมาแล้วไม่หาย ทีนี้เรามาดูว่านะครับตรงเนี้ย มันจะโชว์แค่กระเป๋าเมนแค่นั้นนะครับกระเป๋าเมนแค่นั้น กระเป๋าที่2ที่3ที่4มันจะไม่โชว์มันจะไม่ตามมา มันจะโชว์แค่กระเป๋าเมนหลักขึ้นมา ทีนี้นะครับเราจะ ไปเปิดกระเป๋าเพิ่ม นะครับ เราจะกลับไปหน้าหลักนะครับ เดี๋ยวผมขอปิด คริปโตที่ผมจะไม่ใช้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะปิดออกก่อน จะปิดพวกนี้ก่อน เอาเฉพาะหลักๆที่จะใช้แค่นั้น นะครับ ตัวอื่นเดี๋ยวจะปิดไว้ก่อนนะครับ ผมจะให้โชว์แค่3ตัวพอ เห็นไหมครับมันก็จะโชว์แค่3ตัว ตอนนี้เรากดมาตรงที่ TRX นะครับ โอเคเราพอเราดูแล้ว เช็คแล้วตอนมาเหมือนเดิม ทีนี้เราไปเปิดกระเป๋าเพิ่มนะครับ ผมจะเปิด4กระเป๋าเหมือนเดิม โดยกดตรงที่บวกนะครับกดตรงบวกตรงนี้ บวกนะครับแล้วกด create account เลือกตรง TRX นะครับแล้วก็กด create ใส่รหัสไปนะครับ เห็นไหมครับกระเป๋าที่2ผม อันนี้กระเป๋าที่2 TRX กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ TRX กลับมาแล้ว กระเป๋าก็จะเป็นกระเป๋าเดิมของเราเลยนะครับ ทีนี้ ผมก็จะเน็กกลับไป หน้าหลักแล้วก็บวกนะครับเปิดกระเป๋าที่3ต่อ Create Account นะครับนี่คือกระเป๋าที่3เห็นไหมครับ แล้วกด Create นะครับใส่ เหมือนเดิมนะครับรหัสพินเหมือนเดิม กระเป๋าที่3มาแล้ว เห็นไหมครับ TRX ก็ตามมาเหมือนเดิม TRX ตามมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ แล้วผมเปิดกระเป๋าที่4เพิ่ม กด Create ครับกระเป๋ากด Create อีกครั้ง ใส่รหัสพิน กระเป๋าที่4นะครับ TRX กลับมาแล้ว อันนี้นะครับเรา confirm ได้เลยว่า ถึงแม้ว่าเราจะโยกกระเป๋าไปเวลาที่เรากู้มา มันจะมาแค่กระเป๋าแรก แต่เวลาที่เราเปิดกระเป๋านะครับ มันก็จะจำนะครับว่าเราเคยเปิดกระเป๋าเรามี TRX อยู่เท่าไหร่มันก็จะคืนมันก็จะเด้งกลับขึ้นมาแบบนี้เหมือนเดิมนะครับเด้งกลับมาเหมือนเดิม ทีนี้เราจะไปดูนะครับเราจะไปดูตัวลิงก์เกม OMG ของเราว่า มันยังอยู่เหมือนเดิมไหม นะครับ มันกลับมาให้เราเหมือนเดิมไหม ตรงนี้คือ main account นะครับ main account ก็กดเข้ารูปโลกเหมือนเดิมนะครับด้านล่าง กดเข้ารูปโลกนะครับอนุญาตมันก่อน แต่ตรงนี้เรานะครับเราก็ต้องเอากลับไปเอาตัว ลิงก์เดิมก่อนนะครับลิงก์จากผู้นำของเราเนี่ยมาวางก่อน เอาลิงก์จากผู้นำของเราเนี่ย ที่เราเคยวางครั้งแรกเนี่ยเอากลับมาวางใหม่ก่อน ผมก็จะกลับไปเอานะครับลิงก์ แนะนำ มาก่อนนะครับ ผมก็จะไปเอาลิงก์ให้ถูกนะครับ ต้องไปเอาลิงก์ให้ถูก นี่จะเป็นลิงก์นะครับ เป็นลิงก์ที่ผมเคยวางครั้งแรก ผมก็จะคัดลอกมานะครับ คัดลอกแล้วก็ จะเอามาวางนะครับ ก็เอามาวางในช่อง URL ตรงนี้นะ กดวางนะครับ โอเค เมื่อกดวางแล้วนะครับ เราก็มาเช็คดูนะครับ เช็คดูตรงทีมนะครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลกลับมาเหมือนเดิม กระเป๋าถูกต้องทุกอย่างเหมือนเดิม โอเคนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะนะครับ ไปดูกระเป๋าที่2นะครับ กระเป๋าที่2เดี๋ยวเข้าไปเช็คเหมือนเดิมนะครับ ก็กดตรงที่ history ตรง recent ตรงนี้ได้ ตรงที่ BOMG เนี่ยครับ กดเช็คดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ดีดกลับมาเหมือนเดิมหมด โอเคนะครับ อันนี้ก็คือสมาชิกสบายใจได้ หนึ่งก็คือเรากู้กระเป๋าได้ทั้งหมด แล้วก็TRX ของเราไม่หายแน่นอน นะครับ ไม่หาย แถมตัวลิงก์เกม แล้วก็ สายงานใต้องค์กรของเราก็จะไม่หายนะครับ ก็จะกลับมาเหมือนเดิมหมด โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ หลายๆท่านที่มีความเป็นกังวลว่าเฮ้ย ว่ามันจะหายไหม คือโอเค confirm แล้วนะครับ ไม่หาย TRX ของเราไม่หายแม้ว่าเราจะไปนะครับ เข้าที่โทรศัพท์ใหม่โดยที่เราต้องกู้คืน ตัวกระเป๋าเดิมกลับมา แล้วค่อยมาไล่เปิด เราเคยเปิดไว้ 10 กระเป๋า นะครับ เราก็ไปไล่เปิด 10 กระเป๋า แล้วตัว TRX มันก็จะเด้งกลับมาเหมือนเดิม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ